ตอนนี้เราอยู่กับน้องแมวนะสีเงินนะฮะน้องแมวจรแมววัดมีคนมาปล่อยที่วัดแล้วก็โดนสุนัขไล่กัดตั้งแต่ตัวเล็กแล้วหลวงพี่ก็มาบอกทางนี้ทางทางร้านค้าทางบ้านหมอปลาก็นำมาเลี้ยงครับดูตาแมวขาวมณีตาสองสีเขาเข้าไป
ครับผม แมวขาวมณี
เขาเข้าไปเขาเข้าไปเขาตาเขาตา
เห็นไหมยูโรเห็นไหม
อันอยู่ลบไอ้จับตาเด้
เห็นตาไหม
ไหนจับหงายเออเห็นไหมโอ้ชัดเลยชัดเลยตาสองสี
นี่ นะ เขาบอกว่ากลางคืนจะเป็นตาสีเดียวแต่ว่ากลางวันจะเป็นตาคนละสีครับ
มันคือสีอะไรครับมันคือเป็นไอ้ข้างสีเหลืองอ่ะพี่
เหรอ
อืม
แต่ว่าพอกลางวันจะมีสีฟ้า
อมเด้ชาไทยอมเด้
ผมผมเคยดูในคลิปหนึ่งเขาบอกว่าหนึ่งในล้านนะที่
ข้างหนึ่ง
หายาก
จะมีแบบนี้ได้อะ
แมวเลี้ยงดีๆมึงเช็ดตัวเขามั้งอย่าอาบน้ำนะเช็ดตัวอย่าอาบน้ำแมวเขาไม่ชอบอาบแมวไม่ชอบอาบน้ำเช็ดตัว
นี่อาบตั้งแต่ตัวเล็ก
เอออย่าแมวเขาไม่ชอบอาบเช็ดเช็ดดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวไม่สบายแมวเขาใช้เช็ดตัว
อ๋อ นี่เขาก็กินปลาทูกินอะไรทำปกติใช่ไหมครับ
คือ
ๆกินอาหารอย่างเดียวตัวนี้
กินอาหารเม็ดเหรอ
ธรรมชาติแมวไม่ชอบอาบน้ำชอบเช็ดตัวครับ
กินอาหารเม็ด ดูเหมือนเป็น
แต่เวลานั่นคันมากๆใช้อาบน้ำ
แมวใจเย็นมากครับ
แต่พี่วางปลาสมมติทอดปลาทูนี่วางนี่ไม่ต้องกลัว
อืม
ไม่มียุ่ง
ไม่มียุ่ง
อ่ะอ่ะอ่ะหน้ามา
ไม่ยุ่งใช่ไหมครับ
เรื่องปลา
ใกล้นะ
จนจนกว่าจะให้กินใช่
นี่ไม่ยุ่ง
จะไทยหน้ามาใกล้น้องเห็นไหมตาลองตี
ไหมครับ
ไม่ผมไม่ปกติก็ไม่กินด้วย
ตาเล็กมัน
ไม่กินด้วย
เออไม่กินด้วยถ้าว่าไม่ไม่ฉีกไปวางไว้ข้างหน้าไม่
นี่ดูตาสองสีดูตาสองสี
อ๋อเป็นแมวที่แบบ
แสนรู้มากเลย
เรียบร้อยแสนรู้ด้วย
ดูดูตาดูตาดูตาเขานะตาสองสีเงยนะเงย
แต่หมูหมูที่ลวกใส่ก๋วยเตี๋ยวกิน
หมูที่เลือกใส่ก๋วยเตี๋ยวกิน
เงยได้เงยได้เงยได้ตาไอ้อยู่ไทยเลยได้เงยเงยมา
ฮะ
ไอ้
นี
อ่ย่าบังเด้อย่าบังมือ
เงิน
ต่อให้วางปลาทูไว้ก็ไม่กินนอกจากจะฉีกให้กิน
ถึงเงิน หลับอะ จับเงยหน้าเด้เห็นตาหน่อย
หลับยังหลับยังอืมอืม
จะหลับ
เงิน
เงินอันนี้อันนี้อันนี้ไม่เห็นเงิน เงิน เงินหลับมาไปเกามันก็หลับเด้ เอออุ้มเด้อุ้มเด้อุ้มอุ้มอุ้มมามาสบัดไปอยู่กับณเดชน์ไหม
<laughs>
ถูกกันถูกกับณเดชน์ไหม
ณเดชน์หายอ่ะ
อืม
นี่เอาเดี๋ยวณเดชน์กัดกันไหมตีกันไหม มา นี่ครับ
ตึงตึง
สวยอันนั้นนั้น
หน้าตาแจ่มเลยนะ
โอ้หล่อมากเลย
อืม สวยนะพี่อุ๊บ
โอ้สวยมากตายละแต่งงานขอ
พี่อุ๊บเคยเห็นไหม
ไม่เคยเห็นเห็นแต่ในรูปภาพเห็นไหมครับชาวไทยก็ขอน้องสิงกันแต่งงาน
อืม เนี่ยขอไปอยู่บนเลย
<laughs> อะไรก็อยู่บนเอาไปกินเหรอทำลาบเหรอ
ไม่เอาให้
ลาบแมว
แม่ชอบแมว
โอ้ยกินเด็ดล้างสร้างภาพ
นี่ นี่เอาเอาสองตัวเลยครับนี่
เป็นทาสแมวแต่เมื่อไหร่
นี่พี่อุ๊บ
ณเดชน์ด้วยเหรอนี่ณเดชน์
พี่อุ๊บ
เออกลัวเขากลัวเหรอณเดชน์นี่ณเดชน์อ่าณเดชน์ณเดชน์กับสีเงินนะครับณเดชน์นี้ก็เป็น เขาเรียกอะไรลูกเหรอลูกวัวเหรอโคลูกลูกอะไรครับ
ลูกวัว
ลูกวัวนะครับอายุประมาณสองเดือน
ลูกวัว
เขาไป
กลัวไหมสีเงินกลัวไหม
สีเงินมาสีโกนขึ้นหลังไหม นี่ นี่ดูตาดูตาเขาตอนนี้ชาชาไทยแย่เลยครับมาเจอสีเงินตาสองสีนะครับหายากมาก
ครับ หลงรักมากเลยครับ
นี่สวยมากเลยนี่ น
อืม
ี่ สีเงิน สีเงิน สีเงิน
น่ารักเนาะพี่อุ๊บ
ครับอยากได้เหมือนกันอยากแอบขโมยไป
หนึ่งในล้านตัว
หายากพี่อยากได้
หนึ่งในล้านเลยนะถึงถึงจะมีแบบนี้
ใช่ อืมหายากมากเขาเชื่องด้วย
หายากแมว
อ๋อเห็นตั้งแต่เมื่อคืนแล้วที่เขาวิ่ง
เป็นแมวที่มีบุญมากครับพี่อุ๊บเอ้ย เมื่อคืนเมื่อคืนก็เจอเนี่ยแต่แต่แต่ไม่ไม่ได้เห็นตาเห็นแค่ตัว
เขาเรียกต่อไปจะเป็น ก็ตัวนั้นก็ตัวนั้นวิ่ง เออเออเมื่อคืนเขาวิ่งเมื่อคืนเขาวิ่ง
ก็ ตอนนั้นก็ยังพูดอยู่เลยว่าเหมือนแมวพี่อุ๊บจังสีขาวแบบนี้
แต่ตามันเหลืองตาเรามันไม่นั้น
ใช่ใช่
ใส่นมเลยอ่ะ โอ้ไม่ได้นมเลยเนี่ย ม่วนงาน
อืม
อ่ะเดี๋ยวลูก
ทั้งวันเลย
เป็นแมวที่เรียบร้อยมากเลยพี่อุ๊บ
มันอยู่ตรงไหน
นี่ดูดิไม่ดุไม่อะไรเลย
นะ
เรียบร้อยมากแล้วก็นอนกับคนได้เวลาก็นอน
เหรอ ไม่ไม่แรดถ้าเป็นผู้หญิงก็
นอนนะ
อืมตกลงชาไทยเขาจะขอแต่งงาน ชาไทยขอแต่งงานได้ไหม
นี่
อืมครับ
เรียบร้อยจริงๆพี่อุ๊บ
ครับครับ แล้ว
ถ้าไม่ให้เขากินเขาก็ไม่กินต่อให้วางอาหารไว้ข้างเขาก็ไม่
แล้วคุณชาไทยคุณตกเป็นทาสแมวตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
มัน
ฮะสร้างภาพหรือเปล่าดัดจริตสร้างภาพว่าฉันรักหมารักแมวที่แท้ก็
ไม่ได้สร้างภาพครับ ถ้า ถ้าผมสร้างภาพก็ประมาณสี่ห้าปีคงทนไม่ได้แล้วพี่อุ๊บ
เหรอ มันก็อาจจะเป็นได้เพราะแต่ก่อนไม่เห็นเคยชอบหมาชอบแมวสักตัวเลยแล้วแอบมาชอบแต่เมื่อไหร่ดิฉันก็ไม่รู้ก็ไม่เข้าใจนะมาอยู่ๆก็อาจจะมาชอบน้องแมวแล้วมาสร้างภาพเห็นแมวตามดิฉันหรือเปล่าเห็นเป็นกระแสเป็น
แต่ผมชอบจริง ก็ไม่ได้ว่าไม่ชอบแต่ว่าแค่แบบ
Talk of the Town ว่ารักหมารักแมวเพื่อจะได้กระแสในโลกโซเชียลสร้างกระแสสร้างภาพแหกตาประชาชนใช่ไหมน้องชาไทยเจ้าขา
ว้าว
พูดเสร็จยังครับ
เสียงซาวเสียงซาว เสียงซาว
ไม่
อ่ะจะมีเมียเป็นแมวแล้วน้องคุณชาไทย
ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบว่านี่มันคือไม่ใช่ว่ารักหรอกมันคือความผูกพันดีกว่าครับ
โอ้ยดัดจริต
จริง
อ่ะเงยหน้าหน่อยจำงั้นอ่ะ
เพราะ ทำไมถึงบอกว่าความผูกพันเพราะว่าอยู่ด้วยทุกวันทุกวันมันก็เลยแบบรู้สึกรู้สึกแบบ
เหรอแล้วคนอยู่ด้วยกันทุกวันไม่ผูกพันเหรอคะ
ไม่ไม่ครับ
อืม
นี่น่ารัก เป็นแมวที่เรียบร้อย
อืม ผู้ชายกันนะ
ถ้าอาหารไม่ยื่นให้เขาเขาก็ไม่กินครับต่อให้แต่เป็นอ่าอาหารที่แบบที่เขาโปรดของโปรดของเขาคือปลาทูนั่นเองเขาเขาก็ไม่กินถ้าไม่ฉีกให้เขากินนะเป็นแมวที่ไม่ถ้าภาษาอีสานเขาบอกว่าเป็นแมวที่บบ่สุดลวดเป็นแมวผู้ดีอ่า
อืม จ้ะ อืมตาตาสวยมากหายะอ่ะดูหน้าคนนะจะห้านาทีแล้วพอยังห้านาทีได้ยังอาจารย์อ่ะ
นี่ นี่ไง
เออเจอวันนี้คุณชาไทยได้หลายคลิปเลยดีใจด้วยนะจะได้หายงอน
ใครงอนผมไม่เคยงอน
อย่ามา
พี่งอนงอนแล้วก็ทำเป็นไม่คุยทำเป็นยูโรเนาะทำเป็นไม่คุยกับเรานะทำเป็นยูโรเนาะยูโรเอาเชือกตัวนี้อีกไหมอ่ะเอาอีกตัวนึงตัวนึงไม่ถามไม่ถามชาไทยสักคำเลยบางทีแบบอยู่ด้วย นะนี่ นะ โอเคครับจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม
อ่ะฝากอะไรฝากอะไร
ฝากกดไลค์กดแชร์
อ่ะทำท่า
ช่องชาไทย ชาแนล นะครับผม
ช่องอะไรบ้างโอวิยาชาแนลช่องยู
อุบิยะ ชาแนล เหรอครับ
อ่ะทำท่าจูบกันหน่อยจะจูบกัน
อุบิยะ ชาแนล เขาบอกว่าเขาพอแล้วคนติดตามเยอะแล้วเขาไม่เอาอีกแล้วครับเขาบอกว่า
yes โอ้ย เอออ่ะอ่ะจูบหน่อยจะทำท่าเหมือนจูบกันหน่อยเร็วอ่ะทำท่าจูบ อ่ะยกยกขึ้นมาเต้ยกขึ้นมาเร็วอ่ะ
นะ
love scene ระหว่างคนกับแมวลูกจะออกมาเป็นไร
แล้วก็ไปซาวรูปหัวใจไอ้มือไปใส่เอฟเฟกต์
อ่ะไม่ใช่เงยหน้าขึ้นมาจูบกันเงยหน้าจับขึ้นมาแบบนี้จับอ่ะแป๊บเดียวเลยจะจะได้ภาพโดนไปแล้วอ่ะมา
แมวกัดจมูก
อาจจะกำกับให้อายุโรมา
วันนี้ก็โดนวัวขวิดไปแล้วครับ
อยู่อาจารย์ อาจารย์จะมาอ่ะมา
วันนี้จะโดนแมวตบก็ไม่รู้เรื่องครับ
อืมทางนี้ทางนี้ อืมทางนี้อืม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 
ไม่เอายุบ
เหม็นวะ จับจับนี่เลยจับมาใกล้ๆให้มานี่มานี่
อาบน้ำบ้างนะเราเนี่ย
ไม่มันเป็นหวัดอยู่
กินนะ เป็นหวัดอ๋อเป็นหวัดไม่ไม่
จ้าเป็นหวัด
โอเค
สบาย
bye bye โอ้ย
จับนกจับหนูเก่งมาก
จับได้จับอะไรป่ะจับจับหนูมาโชว์ไม่เอาสกปรกสกปรกโอเคครับ
อ๋อ ต้องไปอาบน้ำกันแล้วครับวันนี้
จับนกจับหนูเนี่ยสุดๆเลยไป
ทั้งวัวทั้งแมวครับ
ไป ปิดคลิปได้ละหกนาทีแล้วอ่ะอ่ะหันหน้ามาหน่อยหันหน้าหน่อยเอาเอาขึ้นออกหน่อยขึ้นออกหน่อย จับเออจับจับพลิกจับหงายก็แบบดูเลยไม่
ไม่ดื้ออะ
ไม่ดื้อไม่นั่งเลย
ไม่ขัดขืนไม่อะไรเลย
ไม่ดงไม่ดิ้น อ่าปิดได้ยังเจ็ดนาทีแล้ว
ตอนนี้ดูดูดูเลื้อยดูเลื้อย ไป
เอาไปให้เขากินข้าวไปโอเคไปอาบน้ำอ่ะปิด
โอเคครับ บ๊ายบายครับ